โอเค
ตอนนี้มี shotgun ละไม่กลัวเตงละ
ไม่เห็นได้ฆ่าตัวเองสักรอบ
<laughs> วันที่มี shotgun รัวทำไงอ่ะ
แต่จริงๆฆ่าวิทย์ได้นะรู้เปล่า
อะไรนะ
ฆ่าวิทย์ได้นะถ้าถ้าเข้าหัวลูกนั้นอะ ลูกซองยิงครั้งเดียวก็เถอะ
ปกติปกติเหรอ
เออใช่ถ้ายิงเข้าหัวทุกนัดนะยิงแบบแม่น
ประเด็นประเด็นคือมันจะไม่เล็งเข้าหัวปกติเขาเขาจะเล็งกลางลำตัวเพื่อให้มันโดนทุกนัดแบบ แบบแค่โดนทุกนัดแต่ไม่ต้องเข้าหัว แค่นั้นมันก็ตายแล้วไง
ๆเก็บยากัน
ไอ้ไอ้เล็งหัวมันเสี่ยงไปหน่อยอ่ะบางทีแบบถ้ามันเล็งเป้าไม่โดนแล้วมันมันก็จะมาตบเราตายเองอ่ะ
เดี๋ยว แล้วใครกินสองครั้งไปอีก
ไม่ใช่ฉันฉันไม่ได้เก็บอ้าวฉันเก็บนี่หว่าของใครไม่รู้
ไอ้
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันไม่ฉันไม่เกี่ยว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 
เฮ้ยเดี๋ยวมันปักรูปอะไรเนี่ย ปิดไว้ปิดไว้ทุกคนปิดไว้ปิดตาไว้
ไหนอ่ะไม่เห็นเลยอะ
เนี่ยเมื่อกี้เดี๋ยวผมปิดรูปไปนะทุกคนผมขอปิดไว้
มันมันมันปักตรงไหนอ่ะ
นั่นน่ะในเซฟเออนั่นแหละ
ตรงนี้เหรอ ทำไม ทำไมเขาไม่เห็นเลยอะ
ผมผมปิดรูปไปนะทุกคน ไม่งั้นคลิปอาจจะติดเหลืองได้ โอเค
ไปดูขุนพันธ์ปืนคู่เปล่าแต่ปืนคู่แบบที่ใช้ปืนแส้ด้วย
โอ้ยโอ้โห
ทำเคยดูปะ
ไม่เคยดูไม่เคยดู
โอ้ชาร์เจอส
โอ้โหโอ้โหทำไมมัน อ้า อ้า อ๋อ เฮ้ย F โทษ
ใจเย็นใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่นี่เพื่อนเองนี่เพื่อนเอง
F F
อะไร
heal myself
เนี่ย
heal heal heal
เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮีย
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เมื่อกี้เป็นอะไรสองครั้งเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันลุกขึ้นมาแล้ว
เสียงอะไร เตงเหรอ
เตงเตง
เตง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 โอ้เตงใส่เตงเตงใส่ชุดอย่างนี้ออกมาเดินเพ่นพ่านไม่ได้นะ
เตงเตง อัดเข้าหัว
เตงโอ้โหทับมาดูดิเตงไม่ตัดเล็บเลย ดูเล็บเตงดิ
ลงวัดไว้
ยาวเฟื้อยเลย
ยาวแบบทิ่มตา โอ้โห โอ้โห คุณเดียว ล่วงเรียบร้อย
เอ้า
โดนน้ำกรด
ไม่มีคนช่วยเหรอ
ไม่ไม่เขา
เจอจ็อกกี้แม่งเกาะ
เอฟช่วยยิงหน่อย
เฮ้ยเพื่อนโดนเฮ้ย
ยิงได้โดนได้ไงวะ เฮ้ยเดี๋ยว มันแปะรูปเพ่นพ่านไปหมดเลย
รูปอะไรอะอยากเห็นนะ
รูปสิบแปดบวก
มัน มัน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 ต้องไปตั้งค่าปะ
ไม่อะมันมันเดี๋ยวมันก็มาเอง
ทำไมเขาไม่เห็นนะรูปอะ
มันเป็นสิ่งไม่ดีเดี๋ยวคลิปติดเหลือง ต้องเซ็นเซอร์ไปสองสามรอบแล้ว
ไอคนนี้เป็นคนไม่ดีนะ อ่ะแล้วทางไปตรงไหนอะ เอ่อนี่ปะหน้าต่าง โอ้ยลงไปเจ็บแน่
Windows นี่ไงมาถึงแล้ว โอ้โห
โอ้ shit แล้วกูโดนด้วยไง
และแขกรับเชิญโดนแล้ว คุณดิวจบตอนนี้ไปเล่นเกมอื่นกันไหม
ผมน่าจะพักแล้วครับ
อ๋อ ก็ต่อไปนี้ก็น่าจะมีคุณดิวมาในช่องนะหวังว่านะ
เดสบัสเดลัส
ใช่แล้วเพื่อน
หน้าหน้ามืดแล้ว
ก็ถ้าถ้าถ้าว่างๆแล้วกัน จะลองชวนคุณดิวมาถ่ายดู
ได้เหรอ
ก็จะก็จะกลายเป็นสามคนกระบวนการ
ทำมาถ่ายทำมาถ่ายเขาปะล่ะ
ฮะถ่ายอะไร
หมายหมายถึงโอลิแฟนเหรอ
ไม่เอฟมึงไปใช่อย่างนี้ไง
หาคนทำด้วยกันเถอะนะ
ไม่ไม่นะ ไปหาคนอื่นปะ
นี่แหละโฆษณางานงานสบายรายได้ดี
ไม่ดีไม่ดี เจ็บตัวฟรีอีก
ไม่ใช่เจ็บตัวปกติด้วย
โอ้โห นั่งเก้าอี้ไม่ได้ไปหนึ่งวัน
เฮ้ย
โอ้โห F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 
โห อะไรวะน่ะ
F ตัวล่อเหรอ
ทำไมมันเยอะจังอ่ะ
F
เอาโดนลากแย่แล้วกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
F ลงมาเลย F ลงมาเลย ปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิดไป
เอาระเบิดแม่งลง
F เอ้ย
มันมันมันไหลลงไป
โอ้โหผมไม่น่ารอด
แปลกละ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 
F ปาอะไรไอ้นั่นเมื่อกี้
ไม่คิดว่าเป็นสลัดสลัดไอ้ไอ้ไอ้ถลายไปขนาดนั้นนะ
แทนที่จะปาทางตรง ก็ว่าอยู่ทำไมหันปาไปทางนั้นวะ อะไรอะโอ้โห Boomer มันอยู่ไหนวะมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่เห็นจำได้
อยู่ข้างบน
มาดูผมเข้าแล้วปิด
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งแคมเปญ
ใช่
ทำไมเราทำไมเราแบบจะตายทุกแคมเปญเลยวะเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
นี่หมด อะไร <laughs> เป็นไร เฮ้ยเก้าสิบหกตัว
โอ้เลขไม่สวยเลยมันต้องสลับกันดิ
เอ๊ะเป็นอะไรอ่ะฮะพันนี้นี่หนักๆนะวันนี้
เฮ้ยท็อปเป็นคนตลกเหรอ่ะ
ไม่ตลกครับตลกแต่ไม่ตลอด
ก็ดูดู damage ยิงวิทดิ ห้าห้าห้านะ
ฮะ ไม่บวกไปหนึ่ง
ใช่เหรอของเขาเขียนมันห้าห้านะไม่ใช่ห้าหก
ไม่ใช่ก็บวกของเองเข้าไป ก็เป็น
อ๋อ
ห้าร้อยเอ๊ะหนึ่งพันห้าร้อย ใช่ป่าวะ
ห้าสิบหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ว่าในสภามีแค่สองร้อยห้าสิบนะ <coughs>
อย่าไปสนใจมันทุกคน ถือว่าไม่ได้ยินแล้วกัน ไอเอฟกินสองครั้งอีกแล้วเหรอเนี่ย แล้วดูมันขำดิ มันขำแบบทุเรศทุรัง ไอ้ไปหิวให้เพื่อนเลยเอฟ
ไม่เอามันเป็นใครไม่รู้จัก
ผมเป็นคนนี้เหรอเนี่ย
เน้นใจดีไม่ทิ้งเพื่อนแต่ถ้าไม่ใช่เพื่อนกูกูทิ้งได้
โอ้โห แล้วมันไม่ออกมาเนี่ยมันงงแงออกเกมไปแล้ว
ยังเอามามามาหิวไว้หน่อยหิวไว้หน่อย
มันออกเกมไปแล้วเอฟ
เอาออกเกมมาแล้วออกงั้นงั้นช่างแม่ง
เอา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณดิวคุณดิว
เฮ้ยไปช่วยก่อนช่วยก่อน มัวแต่บ่น เลือดเลือดเหลืองเลยท็อปโอ้โห
เฮ้ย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  เขา ผมหมดแม็กนะ
ท็อป
อ๋อคุณดิว
ไปต่อไปต่อเดี๋ยวนำให้ มามาฮิวมา อือไอ้ท็อปไม่ช่วยเพื่อนนะไม่ไหวเลยนะ
ถ้ามีก็จะช่วยนะแต่มีคนกินสองครั้งไปนะ
ไม่มีนะ ไม่ได้กินสักครั้ง ไม่ไม่ไม่ใช่มันปลาไกลยังไง
เอามันคือวิธีการโยนของเกมนี้ไม่รู้อ่ะเนี่ย
แย่ละเจอกัน
กาบินกาบินเอฟกาบิน
อีกาบินเดี๋ยวฆาตกรรู้
ใช่ โอ้โห อือ
ทางไหนอะ
เข้าไปในบ้านอ่ะกระต๊อบ
ฟรานซิสลาก่อนเพื่อน
ไอ้นี่ไงฟาซิสเกิด
ตายปุ๊บเกิดปั๊บ
ปิดประตู
เฮ้ยอย่าปิดตัวอัดหน้าผมดิ อ๋อด่านนี้เหมือนเคยเห็น
ออกมามา
คืออาจจะเคยเล่น
ออกมาไอ้บอลออกมาเออปิดประตู เผื่อใครตายจะได้เกิดในห้องนั้น
อยากได้อาวุธระยะประชิดอะมีปะ
ในในฟาร์มน่าจะมีอยู่อย่าเพิ่งกดนะคุณดิวใจเย็น
ในฟาร์ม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 ตรงไหนอะนำทางหน่อยดิ
ในฟาร์มน่าจะมีเนี่ยตามมาเลย บอกให้นำทางแต่ตัวเองเปิดประตูนี้มันก็ไม่เอานะ
โอ้ ก็เหมือนเห็นไอ้นี่ไงเห็นเฉดอยู่
นี่ไงเนี่ยฟาร์ม ฟาร์มในเนี้ยน่าจะมีนะ น่าจะมีคากอยู่อะ ลองไปดูดิมีปะ ไม่ไม่ไม่คากก็ขวานอะ ซึ่งมันพกไว้ทำไมก็ไม่รู้โอ้โห
อ๋อนี่มีมียาด้วย
เออมีพยาบาล
มี มีไอเนี่ยไอแทงแทงตูด
ใช้ใช้อะไรวะ โอเคปะ
อืม สร้างความได้เปรียบ ไม่หิวดีกว่าเปลือง เดี๋ยวค่อยมาเก็บหลังจากนี้มันไปไปเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยมันไอแถวนี้มันต้องแคมป์ตรงไหนอะมีที่แคมป์ปะ
แคมป์ด้านบนมุมอร่อย มุมอร่อยมุม โอ พี
มุมอร่อย
อืม อ
อร่อย
ร่อย อร่อยจริงๆครับพี่น้อง
มุมอร่อยนี่อยู่ไหน
อืม
มุมไหนอะ
ขี้แตก อันนี้อันนี้ เนี่ยพอสบี
อ๋อ
แต่ฝั่งนี้เต็มแล้วครับ
มันใช้ได้สองฝั่งเหรอ
มีอีกฝั่งไปเอาดิ
ไม่เอาอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ไอ้ แล้วดู เหมือนเป็นแบบผู้อารักขามาปกป้องนาย เป็นกาดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แต่แต่กาดโดนตบรัวๆเลย คุณดิวคุณดิวคุณไม่ไปหาที่แคมป์เหรอ ไม่โดนเขาโดน Boomer ป่ะ
เล่นแคมป์เล่นแคมป์มากไม่ดีนะไอพวก camper พวกนี้นะเกมทำให้เดบายไม่สนุกนะ
อะไร
หาที่แคมป์ไง
อันน่ะ ผมยืน
มึงจะแคมป์ทำไมอ่ะมึงมึงแขวนเสร็จมึงก็ไล่ต่อดิ
อ้าย ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดละ หมดคำจะพูด
พูดง่ายๆท็อปหล่อขอบคุณที่ชม
ไม่ไม่ได้พูดพูดเองเออเองอันนั้นหลงตัวเองนะ
ขอบคุณที่ชมท็อปไม่เป็นไรหรอกเข้าใจอยู่
ไม่ใช่ดมไม่ได้ทุยไม่ได้ชม
บูสเมอร์บูสเมอร์
บูสเมอร์ออปติมัมป่ะ
ออปติมัสไพรออปติมัสไพรอูอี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 
<laughs> อะไรของเอ็มวะเนี่ยโอ้ย
ไม่รู้จักเหรอไม่รู้จักเหรอออปติมัสไพรออปติมัสไพร อูอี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 
มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้ออปติมัสไทม์
เสียงเวลาแปลงร่างไงอุ้ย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 
มันเป็นเสียงเครื่องจักรนะไม่ใช่เสียงแบบอูอีอูอีอย่างเงี้ยนะ
ใช่มันเสียงนี้แหละไปดูดิอุ้ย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 ออกเสียงบ้านฟ
ไอ้มันบ้าแล้วทุกคนอย่าไปใส่ใจ แล้วไปไหนกันล่ะ
โอ้ย ไปลมเก้าครับ ไม่ต้องส่งแก๊สเพื่อนโดน
เอฟมีระเบิดปิ๊บปิ๊บป่ะ
ไม่มีมีแต่ปั๊บปั๊บ
ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ปาปายาป๊อกป๊อก
เฮ้ยเฮ้ยคุณเลือดคุณเลือดอะไรวะ
I have a pain ยูก่อนยูก่อนเดี๋ยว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  cover ให้ cover ให้ฮิวฮิวฮิวไป
รีโคบไม่ให้
ฮิวไปฮิวไปเดี๋ยว cover ให้
แทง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 
ผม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 บายเองผมบายเองผมบายเองผมบายเอง
ฮิวก่อนฮิวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหนีไม่ทัน
ปาเองปาเองออกไปดิ
Where is this โอ้โห Boomer ชิบหายแล้วกู
โอเคเขาเขาเขารีครบเรียบร้อย ด้านล่างนะ เสียงมาจากทางไหน
แทงเหรอ
ทางไหน
กูข้างบน
ข้างบนปาไปเลยอย่าไปกลัวเผาสด
เอ้า กลัวใครกลัวกูกลัวกูไม่ตายเหรอ
ใช่ ข้าจะฆ่าเอง เอา เอฟ
แล้วไม่ได้คือโดน
เดส
Boomer อยู่เลยนะมองไม่เห็นโดนมาทางไหน
เอฟเดส
มีที่ชุบมีที่ชุบอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวไปเอาพยาบาลกัน
ท็อป
ฮะ
revive me
อะไร
Help me please ชุบฉันชุบฉันขึ้นมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ชุบฉันขึ้นมาจากความตาย
เห็นไหมว่าทำอะไรอยู่
ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
อะไรว่าความ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝันข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้ย หยุดหยุดร้องเอฟหยุดร้อง หยุดร้องไม่มีสมาธิ
ทำไมปกลมกุกครานเท่าไรมันจะไม่จบที่ตรงไหน เมื่อมาจังแตกแตก
ร้อง
เฮ้ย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 เอามาเชเต้ฟันแทงอย่างเฟี้ยว
เฮ้ย เออเอาขวานฟันแทงบ้างเออ
โอ้โห
เอา เพื่อนตาย
อ้าว เลิกชุบหนึ่งคนเลิกชุบมาเลย
เลิกชุบใครดีคุณเดียว
อ้าว เพื่อนเพื่อนมาออกไปแล้วอ่ะเขาเขาอยู่ตรงบันไดเขาอยู่ตรงบันไดข้างบน
เลิกชุบ งั้นงั้นเอฟก็ได้
บันไดบันไดขึ้นบนบันไดขึ้นบนบันไดขึ้นบน เอา Boomer นั่นน่ะเห็นปะ
เห็นอยู่ แต่มัน
เราเราลอง Boomer ลอง Boomer ลอง
ทำไม
Boomer
เออ เออ
อาวุธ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 
มีด้านล่าง
หยิบปืนให้ชายคนนี้
โอ
เอาลูกโม่ห้รือ magazine ดำด้าหรือดำเงาครับ
หน้าดำมืดแล้วเนี่ย ตอนนี้ดำมืดแล้วเนี่ย หน้าเนี่ยดำมืดแล้วโอ้ยออกไปเถอะ โอ้กอริลล่าโดนกอริลล่าลาก
ลอง Boomer ลอง Boomer โอ้โหใกล้ไปกู
คุณดิวคือ safe zone แล้วตอนนี้
รอดปะเอ้า sorry นึกว่าซอมบี้มองไม่เห็น
ด้านบนด้านบนเอฟด้านบนโถ ขอบคุณมากคุณดิวที่คบผม <laughs> เป็นไรเป็นไรเอฟ
มันเยอะโอ้โหมันไล่ที่โอ้ยเทศกิจ เฮ้ยในนี้ก็เจอ
ใจเย็นใจเย็นนะ รอ รอรอรอลงตู่มารับ
เฮ้ยกระตุกกระตุกชิบหายละทีมโด ควักปืนควักปืนไม่ทันอีก กระสุนเหลือแปดนัด ข้างล่างมียาฮิวอีกเหลือปะ
ไม่มีแล้ว
แล้วแล้วแล้วในเฉดอ่ะ
หมดแล้วก็ไปเอามันแล้ว
เอ้ยโดดโหข้างหลังเข้าเฉยเลย
ตอนนี้เราต้องเกาะกลุ่มมันไว้
กระสุนชักกันเหลือแปดนัดต้องรีบลงไปเติมกระสุนก่อน โอ้โห
โอ้โห Spitter เข้ามาในบ้านไม่บอกไม่กล่าวสักคำ เคาะประตูก่อนสิก่อนจะเข้ามา
เอ้ย
นะเอ้ยนะข่าวไปหมดแล้ว เฮ้ยอย่าทิ้งกันอย่างนี้สิ
เมื่อกี้ เมื่อกี้กูกูตกกระจายตัวเองกำลังโดนตี
เดี๋ยวนะให้
หันช็อตกันไปยิงคุณดิวนัดหนึ่ง
คุณดินี่จริงจากเกมมิ่งไอเอฟยิงดิ
แปลกๆแล้วแปลกๆแล้วตามบทเหมือนโอ้โดสบูสเมอร์อีกแล้ว
แปลกๆแล้ว โอปติมันโอ้โหเต็มหน้า โอ้โหแต่กอริลลามันจะมาทำไมวะ กอริลลามาอีกแล้วเอฟ
ลาก่อนน้อง
ตาลาขาด จุกไว้นะเพื่อน
คิดคิดอยู่
ไอ้ ชิด
ว่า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 ฉันต้องรอดไงดี
ลองทำมันดูทุกวิธีทาง
เอาไงดี เอาไงดี ไอ้ลืมหมดแล้ววิ่งไม่ได้แล้ว
ดักดิดักมุมอร่อย
มึงมึงมึงคือคือมึงเห็นมึงเห็นในกล้ามโตได้ไหม
ไม่เห็น เฮ้ยอะไรนะกอริลล่า โทรโทรเรียกรถสวนสัตว์มาดิเอฟ คัดเหมือนเดิม
เอ้ยแปลกๆแล้ว
One eternity later.
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราปรับเป็นโหมดปกตินะเพราะว่าโหมดยากเราเล่นกันไม่ผ่าน เล่นไปประมาณสองสาม take อ่ะคุณดิวก็เลยบอกคุณดิวก็เลยโหวตให้เล่นเป็นโหมดปกติพอ ซึ่งผมก็เห็นด้วยไม่งั้นก็คงไม่คงไม่ได้ลงอ่ะ โอ้ย
เฮ้ยมันมันไหวดิ
ค่ะ
ถ้าพับลงไปทำไม
ตก โมแต่กระโดดเหมือนมาริโออยู่ ติด
พระเอก เฮ้ยเฮียเฮีย
เฮ้ยหลบหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮีย
พระเอกมา
ไอ้ลิ้นยาว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โจโจ้
โอเคโอเคอันนั้นอันนั้น
มันเบิร์นบ่อยดิ
อันนี้ลิ้นรัว
เอ้ยไอ้ลิ้นยาวไปไหน ตาย ไอ้โบฆ่าสโมเกอร์
โรเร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 โร
ไม่ที่ตั้งไอโบนี่ไม่นี่คือไม่มีชื่ออะไรจะตั้งนะไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรจะตั้งไอโบแทน
หนาบ่อยเข้าใจอยู่
อืม
<coughs>
ก็พูดถูกเขามีเขาพูดมีเหตุผล
ก็แย่เลยบูลลี่ตัวเองนะ
เอาเป็นยอมความจริงก็ต้องยอมรับป่ะ
น่าสงสารนะ
ธรรมดา ชีวิตมันเศร้า
ก็ไม่พูดดีกว่า
โอ
<laughs> เล่น้มุกไม่ได้ เอ้าโดนอะไร
ย โดนเด็กเวรขี่คอ ออกไปออกไปออกไปจากผมออกไป
อยู่ไปทับพิว
ไม่ไหวแล้วขอขอซุดก่อน
บิ๊กพอมโดนบูมเมอร์
โอเค
ซูด
ใครโดน ซี พี อาร์ เฮ้ย ไอหนุ่มกล้ามโต
มาแล้วเหรอ
เอฟเดี๋ยวถ้าซอมบี้มาเยอะใช้ติดติดได้เลย
แต่หนุ่มกล้ามโตมาแล้ว
ปาติดติดเลยเอฟปาเลยปาเลยซอมบี้มันก็มา ปาไปเลย
ไปเลยเดอโหน
โอ้โหคุณดิว โดนเต็มหน้า โอเคตาย มีเลือดแค่หกพันเท่านั้น
เสียงจากที่ใด เตอร์
ฟาร์ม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  โอ้โห
Hunter มันโดดยองๆเป็นจ็อกกี้เลย
โอเค
ไม่สิต้องใช้คำว่าจ็อกกี้มันโดดยองๆเป็น Hunter เพราะว่า Hunter มันโดดรัวกว่า
ชุดมันคล่องตัวมากเลยอะ ด้านบนมีมียาไหมขอยาหน่อย
เออทำไมเราไม่ไปไม่ไปแคมป์ด้านบน
มีจอบไม่มียา น้ำหมดอดล้างตูด
โอ้โหเพื่อนแม่งยิงจากแปดสิบเหลือหกสิบ
ทำไมเพื่อนมันไอ้นี่ยังเลย
มันผิดพลาดเพื่อนบอก
ผิดพลาดเยอะไป
Where is this โอเคโอเคเพื่อนรอด เฮ้ยจ็อกกี้ส
หมดแม็กเอฟหมดแม็ก
ไม่ต้องหมดแม็กครึ่งแม็กก็พอยิงแม่นโทษที
พอทีพอดีจ็อกกี้เพื่อพอดีจ็อกกี้นี่ผมกลัวที่สุด
เฮ้ยทำไมมันคานมาอย่างนั้นวะ
โอ้โหสุดยอด
Sprinter
ยอดไปละ
แกน่ะเป็น Sprinter แต่ฉันจะเป็น Striker
โจ๊กเกอร์โอ้ย อันนี้ก็ยิงยังเลย
เนี่ยเสียงคุ้นๆเหมือนแทง ไม่ใช่ tank Charger
แทง
แทงด้วยเหรอ
แทง เสียงอย่างนี้มันใช่แน่นอน
อยู่ไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรอ่ะเดี๋ยวโดนปลาหินเหรอหรืออะไร
เฮ้ยเราไปอยู่ด้วยกันสามกลุ่ม
เอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
สามหนุ่มสามมุมสามตูด
โอ้โหโอ้โห โดน ซี พี อาร์ เพื่อน
เท้าอย่าบังวิถีกระสุน เท้าอย่าบังวิถีกระสุน
วิถีนินจา
โอเค
เพื่อนขอยาหน่อย
เอานี้ไปมีแค่นี้
โอ้ เสียใจ
โอ้โดน Boomer อีกแล้ว
โอ้ยยังไม่หมดเวฟอีกเหรอเนี่ย
เวฟเข้าอีกแล้วเพื่อนโดน Boomer อะ
เฮ้ย เฮ้ยลุงตู่มารับแล้ว
ฮะ
ลุงลุงตู่มาแล้วเนี่ย
ใช่เหรอทีนี้เขาตอนนี้เขาหาเสียงอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่
กูโดนทีมโอเครอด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 
ไปไปไปเข้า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 
รถดีๆจากภาษีประชาชน เมื่อกี้ทำอะไรท็อปเห็นนะ
อะไรเปล่าเปล่า
เมื่อกี้ทำอะไรพูดมาเมื่อกี้ทำอะไรเห็น
ปืน ปืนมันลั่น
รู้รู้หมดอะ จะเล่นอย่างนี้ใช่ป่ะโอเค ได้
โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับด่าน Blood Harvest ในโหมดปกติ โหมดยากนั่นแหละเออแต่เล่นไม่ผ่าน อ่ะอย่างที่เราบอกกันไว้ตอนต้นคลิปว่าจะให้ คุณนิวปิดคลิปในคลิปนี้อ่ะคุณนิวปิดคลิปให้ผมหน่อย ฮัลโหลคุณนิวได้ยินปะ
ผมไม่รู้จะพูดว่าอะไรครับ
เอา อ่าคิดคำไม่ออก โอเคงั้นเอาไว้เดี๋ยวผมปิดเองแล้วกัน สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าดีกว่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม